บทจะมานะคะก็มาอย่างกับพายุบุกเคมค่ะ ตอนนี้นะคะ ดี เจ Snake ค่ะ มานับถอยหลังแล้วนะคะ เหลือเพียงอีกแค่ สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ก็จะได้นะคะ เห็น เอ็ม วี กันแบบเต็มๆแล้วค่ะ เรียกได้ว่าค่ะ โหมโรงนะคะ กันตั้งแต่คืนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะ ก็จะได้ฟังเพลง SG นะคะ ซึ่งเขาค่ะจะปล่อยผ่านทาง Spotify นะ มาให้ฟังกันก่อนค่ะ ส่วนทางด้าน เอ็ม วี นั้นนะคะ จะปล่อยพร้อมกันทั่วโลกนะคะ แอบไปเห็นนะคะ เนื้อร้องค่ะ ท่อนของน้องลิซ่ามาด้วยนะคะ คือแปลคร่าวๆนะ ได้ประมาณว่าเออมันคล้ายๆกับประมาณอารมณ์ของสาวคลั่งรักนะคะ บอกว่าค่ะ ให้มาเต้นด้วยกันนะคะ แล้วก็บอกสิ่งที่เธอต้องการมาซิว่าอยากจะได้อะไรนะ ฉันอยากจะโยกย้ายส่ายสะโพกนะคะ ไปกับเธอทั้งคืนค่ะ ว้าว แซ่บมากเลยนะคะ เนื้อร้องค่ะก็ประมาณว่าขยับเข้ามาใกล้ๆซิจะได้อยู่ด้วยกันนะคะ จนพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ เพราะว่าคุณนั้นนะคะทำให้ฉันค่ะอยู่ในห้วงอารมณ์ของเราสองคนนะคะ จนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วนะคะ ที่รัก โอ๊ยตายตายค่ะ ฟังแล้วนี่ต้องบอกว่าเขินหนักมากนะคะ เอาเป็นว่าค่ะคืนนี้นะคะ เออไม่ต้องนอนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ฟังกันแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชม เอ่อสามารถนะไปฟังผ่านทาง Spotify ได้นะคะ แต่ว่าขอเตือนเอาไว้นะสำหรับใครที่มี iTunes อยู่นะคะ ก็อย่าเพิ่งซื้อนะคะ ให้ไปซื้อนะในวันพรุ่งนี้นะคะ ตอน สิบเอ็ดโมงนะ หลังจากที่ปล่อย เอ็ม วี มาแล้วนะคะ ก็จะได้ช่วยดันนะคะ เอ่อให้น้องนะเข้าชาร์ตกันได้แบบว่าในยอดสูงๆนะ ส่วนอันนี้ค่ะก็ชอบมากๆเลยนะคะ ที่เห็น ดี เจ Snake ค่ะ เข้ามาให้เครดิตนะคะ กับน้องลิซ่าด้วยนะคะ ว่าเธอค่ะมีส่วนร่วมนะคะในการแต่งเพลงนี้ด้วยนะคะอะชอบจริงๆเลยค่ะ เขานั้นให้เกียรติน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะอ่ะแอดก็เอามาอัปเดตมาฝากแล้วกันค่ะ พร้อมกับมีภาพแล้วก็บรรยากาศบางส่วนนะคะ จากใน เอ็ม วี อันนี้นะคะ เอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อนแล้วกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะไปกดนะคะเอ่อแจ้งเตือนเนาะกับทางช่องของทาง ดี เจ Snake ด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะเขานับถอยหลังกันแล้วนะคะ เหลืออีกแค่ สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ก็จะได้ดู เอ็ม วี แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า